สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีการเปิดเผยจากพันธมิตรข่าวกรอง FiveEyes ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยข่าวกรองจากออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ สหราชอาณาจักรและสหรัฐ อ้างว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ซึ่งมีอายุ หกสิบเก้า ปีกำลังเจ็บป่วยกับภาวะความก้าวร้าวที่เพิ่มขึ้นหรือว่า รอยเรนส์จากการใช้สารสเตียรอยด์เพื่อรักษาโรคมะเร็ง โรคพาร์กินสัน หรือว่าโรคสมองเสื่อม พันธมิตรข่าวกรอง FiveEyes เชื่อว่าการอธิบายเกี่ยวกับสภาวะจิตใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ถูกเปิดเผยต่อชาวโลกคือการตัดสินใจส่งทหารรัสเซียบุกยูเครน นอกจากนั้นพันธมิตรหน่วยข่าวกรอง FiveEyes กำลังแบ่งปันข้อมูลมากขึ้นเกี่ยวกับพฤติกรรมของ ผู้นำรัสเซียที่เอาแน่นอนไม่ได้สูงขึ้น อีกทั้งมีการนำมาเชื่อมโยงกับคลิปที่ถูกเผยแพร่เมื่อเร็วๆนี้ของปูตินที่นั่งประชุมหารือในระยะห่างจนสร้างความขบขันกับผู้มาเยือนหลายคน รวมถึงประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสที่มาเยือนวังเครมลินทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเมื่อเร็วๆนี้เพื่อขอร้องปูตินไม่ให้ตัดสินใจทำสงครามบุกยูเครนนั่นเอง สื่อมวลชนนั้นได้มีการรายงานข่าวนะครับ บอกว่ามีแหล่งข่าวด้านความมั่นคงคนหนึ่งกล่าวว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ระบุได้เกี่ยวกับการตัดสินใจของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาหรือนานกว่านั้นที่คนรอบตัวปูตินนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในความสอดคล้อง และก็ความชัดเจนของสิ่งที่เขาพูดและวิธีที่รับรู้โดยรอบๆตัว โดยแหล่งข่าวด้านความมั่นคงผู้นี้ยังเปิดเผยว่าความล้มเหลวในการคิดอย่างชัดเจนของปูตินคือการไม่คิดเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นตามมาโดยผู้นำรัสเซียไม่ได้รับการบรรยายสรุปเกี่ยวกับองค์ประกอบของความล้มเหลวในการบุกยูเครนในครั้งนี้ ดังนั้นเนี่ยครับตามรายงานข่าวแบบนี้ก็หลายฝ่ายนั้นคาดว่าปูตินนั้นเนี่ยครับ กำลังมีอาการป่วยนะครับก็เลยการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีนักและก็อาการป่วยนั้นก็คือการป่วยจากการใช้ยาสเตียรอยด์ในการรักษาโรคต่างๆที่ตัวเขานั้นเนี่ยนะครับกำลังประสบพบเจออยู่นะครับแต่นั่นเป็นการ ให้ข้อมูลจากชาติตะวันตกแล้วก็บรรดา FiveEyes หรือว่าการแบ่งปันข้อมูลของหน่วยข่าวกรองที่ร่วมกันทำงานระหว่างทางด้านสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรนิวซีแลนด์แคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียแต่ว่าด้วยความเป็นจริงนั้นเนี่ยเราไม่ทราบว่าทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นป่วยอย่างที่บรรดาพันธมิตรข่าวกรอง FiveEyes นั้นได้ออกมาสื่อสารหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่า บอกว่าไปอ้างแหล่งข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงที่เคยทำงานใกล้ชิดกับทางด้านปูตินว่า ในช่วงเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยพฤติกรรมต่างๆของปูตินนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการคิดการลงมือทำแล้วก็การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนั้นดูไม่เหมือนเมื่อก่อนซึ่งก็อาจจะส่งผลมาจากเรื่องของการใช้สารสเตียรอยด์นั่นเอง เอาละครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันแต่ว่าจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรก็คงจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ ลักษณะการดำเนินการการคิดการกระทำของปูตินซึ่งที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าหลายคนนั้นก็ชื่นชอบในลักษณะบุคลิกของของตัวเขาเนี่ยครับแต่ว่าจากสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นความ ชื่นชมในตัวของผู้นำรัสเซียนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลงก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ